สวัสดีครับพบกับผมกับช่องรอยไถพัฒนาอีกแล้วนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะครับ เราได้ทำในส่วนของ Register Login ป้องกันผ่าน Admin User เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาทำการ CRUD User กันนะครับผมซึ่งเหมือนเดิมนะครับ step เดิมเราจะเริ่มจากหลังบ้าน ไม่ยากไม่ยากนะครับผม เดี๋ยวผมพาทำนะครับผมพาทำผมไม่ได้สอนนะครับผมพาทำนะครับ เปิดโค้ดของเราขึ้นมา โฟลเดอร์ Server นะครับ route นะครับผม ในโฟลเดอร์ route เรามีอะไรครับ มีไฟล์ API ซึ่งเอาไว้เก็บเกี่ยวกับการ Authen ซึ่งผมจะขออนุญาตนิดนึงนะครับ ผมเห็นแล้วมันขัดหูขัดตาผมนะครับผมชื่อไฟล์ API เนี่ย ผมขออนุญาตเปลี่ยนแล้วกันนะครับ เอ้ย ถ้าเราเปลี่ยนแล้วต้องแก้เยอะไหม ลองดูนะครับผม ผมเปลี่ยนเป็นเกี่ยวกับการ Authen เนาะ ผมก็ใช้ชื่อว่า auth ชื่อเดียวกับ controller ผมจะใช้ชื่อเดียวกันนะครับ พอ route นี้ controller นี้อะไรประมาณนี้ อ้าว เปลี่ยนแล้วใช้งานได้ไหมลองดู ลองดู ลองล็อกอินดูนะครับ เปลี่ยนแค่ชื่อไฟล์นะครับ เปลี่ยนแค่ชื่อไฟล์ 1 2 3 4 5 6 เรื่องหน้าบ้านเดี๋ยวผมพาทำอ้าวล็อกอินได้เลยเห็นไหมฮะ ไม่ต้องแก้อะไรนะครับ ไม่ต้องแก้อะไร เพราะว่าไฟล์ server.js เนี่ย เรา import แบบ auto อันนี้คือ auto ที่ผมพาทำนะครับ อันนี้คือแบบ manual ถ้าแบบ manual เนี่ย เราต้องมานั่งเปลี่ยนตรงนี้ด้วย ตรง path ด้วยนะว่า require from ไฟล์ไหนนะครับ โอเค จบในส่วนของ route นะครับ ต้องเกริ่นนิดนึง เพราะว่าเราจะสร้าง route มาใหม่อีกหนึ่ง route นะครับผม new file ขึ้นมา ผมใช้ชื่อว่า user vs.js นะครับผม ไฟล์นี้ก็เป็น route เกี่ยวกับตัว user ทั้งหมด crud เลยนะครับ เดี๋ยวเราก๊อปเลยไหมก๊อปเลยเนาะ ตัวอย่างเรามีเยอะแยะแล้วนะครับก๊อปของ auth มานะครับผม ก๊อปมาหมดได้เลยไหม เอามาหมดเลย เดี๋ยวผมพาเปลี่ยน เดี๋ยวผมพาเปลี่ยนนะครับผม ก๊อปมาหมดเลยนะครับผม ผมจะปิดตัว auth ไปนะครับ โอเค ไล่ตั้งแต่ข้างบน ไล่ตั้งแต่ข้างบนนะครับผม controller controller ลบไปก่อน เหลือแต่คอมเมนต์พอ middleware เอาไว้นะครับ เอาไว้ เพราะว่า user เนี่ย ต้อง authent ต้อง admin โอเค route route เดี๋ยวเราลบเหลืออันเดียวพอ เหลืออันเดียวพอนะครับ เหลืออันเดียวพอ default export เอาไว้เนาะ อ่ะโอเค เริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับผม เริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ ตัวแรกนะครับผม create มา create เรา register ไปแล้วนะครับ เป็น list แบบ list user ทั้งหมดนะครับผม เราจะใช้ method get นะครับผมเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับผม ตรงเดี๋ยวผมเริ่มตั้งแต่คอมเมนต์แล้วกัน เป็น user user s เนาะ โอเค หลาย user <laughs> access การเข้าถึงเป็น private แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราให้ authent เข้าถึง user ทันแต่เราจะยังไม่ใส่ middleware นะครับ เราจะยังไม่ใส่ path นะครับ ผมก็ใส่เป็น user s แล้วกันนะครับผม register เดี๋ยวเราลบออกก่อน เริ่มต้นที่ตรงนี้นะครับ เริ่มต้นที่ตรงนี้ เรียก path นี้มา ให้แสดงข้อความง่ายๆ สั้นๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเขียนที่ controller นะ ผมแสดงให้ดูก่อนนะครับผม request response let send hello user hello list user ผมทำให้ดูก่อนนะครับผมลอง เดี๋ยวผมจะย้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายนะครับ อันนี้ผมแสดงให้ดูก่อนว่า เอ๊ะ path นี้ใช้งานได้ route นี้ endpoint นี้ใช้งานได้นะครับ เปิด command นั่นรอขึ้นมา ถ้า get เนี่ย เรารันบนนี้ได้ครับ บนเว็บเบราว์เซอร์ได้นะครับ API user let send มาตัวแรกก็ไปแล้วนะ error แล้วนะ API user แค่นี้ก็ใช้งานไม่ได้แล้วนะครับ ผมขอดู error หน่อย ชัดเจนนะครับ parameter name request โอ้ยคำสั้นๆ ง่ายๆ ตกม้าตายนะครับผมตลอดเลยนะครับ ตลอดเลย request ตรงนี้นะครับ request response นะครับ เดี๋ยวผมพาเปลี่ยนอยู่แล้วนะครับ ผมแสดงให้เห็นเฉยๆนะครับ เอาลองดู ก็ยังไม่ได้นะ ก็ยังไม่ได้นะ ยังมี error อยู่เหรอ อ๋อ อันนี้ มันหน้าบ้าน พอร์ต 3,000 มันหน้าบ้านปะโถ 5,000 นะครับ หลังบ้านคือ 5,000 Hello list user ใจคอไม่ค่อยดีนะครับผม <laughs> ใจคอไม่ค่อยดี โอเค route ใช้งานได้ ไฟล์นี้ใช้งานได้นะครับผมอ่ะแต่เราไม่เขียนที่นี่ ถูกต้องไหมครับ เราไม่เขียนที่นี่ ตัวเนี้ยบล็อกเนี้ย บล็อกเนี้ยนะครับผม เราจะไปเขียนที่ไฟล์ controller อ่ะเปิดไฟล์ controller ขึ้นมา โฟลเดอร์ controller อ้าว ยังไม่มีไฟล์อ่ะสร้างขึ้นมาใหม่นะครับผม ชื่อเดียวกันเลย ผมนิยมใช้ชื่อเดียวกันนะครับ users.js โอเค เราจำเป็นต้องเขียนใหม่ไหม เรา copy ของ auth มาเลยนะครับผม อ่ะ copy Ctrl A มาหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมพาเปลี่ยนนะครับผม ของ auth นะ เข้ามา copy นะครับ ปึ๊บ วางให้เรียบร้อย วางให้เรียบร้อยนะครับผม เริ่มจากตรงไหน เริ่มจากลบหมดเลยดีกว่า edit user list list current current login register เอาเหลือไว้แค่ register ก็ได้นะครับ เหลือไว้แค่ register ก็ได้นะครับผม ใน catch เดี๋ยวไล่จากข้างบนดีกว่าเนาะไล่จากข้างบนดีกว่าเนาะโมเดลเรียกได้ว่าเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิมนะครับผมใน try อ่ะเดี๋ยวเริ่มเปลี่ยนชื่อชื่อ อันนี้เป็น list user เนาะ list คือข้อมูล user ทั้งหมดนะครับ โอเค async request response ไม่พลาดนะครับ ไม่พลาดนะครับผม ใน try ลบทิ้งให้หมด ขอคอมเมนต์ไว้นิดหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลบเกินปะอ๋อ ไม่เกิน ลบไม่หมดนะครับผมนี่ด้วย ตรงนี้เหลือแค่นี้นะครับผมใน try นะครับผม ใน catch ยังเหมือนเดิมนะครับ ใน catch ยังเหมือนเดิม ก็จะ step นี้ตลอดนะครับ จะ step นี้ตลอดนะครับ ตัวแรก list user ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวให้แสดงข้อความง่ายๆ let send hello list user โอเค อันนี้คือ list user นะครับผม อีกอันนึง ไม่ใช่อีกอันนึงอ่ะ อีก 2 อันนะครับผม 3 อันเลยนะครับผม อ่ะก๊อปมาอีกบล็อกหนึ่ง เดี๋ยวเราเขียน controller ให้เสร็จเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องกลับไปกลับมานะครับ ก็ไม่เสร็จหรอก เขียนแบบคร่าวๆไว้ก่อนนะครับผม พอ list user แล้ว read user read user คืออะไร คือเหมือนเวลาเรากดเข้าไปที่ user นี้ ตอนแรกมี list user ประมาณ 5 user ถูกต้องไหมครับ พอเรากดเข้าไปใน user นี้เราจะไปแก้ไขอะไรก็แล้วแต่ จะไปดูรายละเอียดก็แล้วแต่ คือการ read คือการ method put นะครับผม method put นะครับ let hello แค่นี้ก็พิมพ์ผิด hello read read user list list read update update ติดอยู่ตรงปลายลิ้นเนี่ยนะครับผม update user นะครับ ตัวนี้ method put นะครับผมเฮ้ยผมพูดผิดหรือเปล่าเมื่อกี้ ตัวนี้ read เนี่ยก็เป็น get นี่แหละนะครับ get หรือ put get นะครับ ตัว update เป็น put นะครับผม update user hello update user อีกตัวหนึ่งเราจะลบ user แล้ว เราจะลบ user แล้วก็มาอีกบล็อกหนึ่งนะครับผม เป็น remove user นะครับผม hello remove user controller เราเรียบร้อย ยังไม่เรียบร้อยหรอกนะครับแต่เดี๋ยวเรากลับมาเขียนทีละอย่างนะครับผมเดี๋ยวเรากลับมาเขียนทีละอย่างเดี๋ยวเราดูก่อนว่าใช้งานได้ไหมใช้งานได้ไหมนะครับ ผมจะเอาไฟล์ route มาเปิดคู่กัน เอาไฟล์ route มาเปิดคู่กันไม่ยากไม่ยากเลื่อนขึ้นด้านบนของ controller ก่อนของ controller ก่อน ตัวแรก list user ถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเรา import controller เข้ามาก่อนนะครับผม import controller ก่อนตัวแรกคือ list user จากไหนครับผม require จากไหน จากโฟลเดอร์ controller ไฟล์ไหนไฟล์ user เดี๋ยวเอาตัวแรกก่อนนะเอาตัวแรกก่อนเนาะเดี๋ยวค่อย import ตัวที่ 2 ที่ 3 ดูตัวแรกก่อนใช้งานได้ไหมตัวแรกเป็นตัวที่ง่ายที่สุดอ้าวใส่ controller ตรงนี้ ตัว middleware เดี๋ยวเราค่อยใส่นะตัวเนี้ยเดี๋ยวเราค่อยเช็คเดี๋ยวมัน จะยุ่งยากเพราะเราต้องส่งโทเค็นมาด้วยไม่งั้นเราใช้งานลิงก์ไม่ได้นะครับใช้งาน endpoint ไม่ได้เดี๋ยวค่อยใส่เราเตรียมไว้อยู่แล้วแหละนะครับผม ตัวแรก list user อ่ะ ลองเรียกใหม่ลองเรียกใหม่ โอเค ได้ไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหา ปึ๊บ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 304แสดงข้อความ hello list user ตัวแรกใช้งานได้โอเคอ่ะ import 2 3 4 เข้ามานะครับผมขอ enter นะ read อะไรอีกนะครับ อัปเดตนะครับผม อะไรอีก remove ไปให้สุดนะครับผมสำหรับ CRUD นะครับ โอเค import controller เข้ามาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับผมต่อไปก็เหลือแต่ endpoint เราแล้วนะครับอ๋อตรงนี้เห็นผิดอีกแล้วผิด method เลย คอมเมนต์ไว้นะครับจะได้รู้นะครับอ๋อ port 3,000เหรอ port 5,000 ผิดอย่างนี้แหละผิดง่ายๆ <laughs> นะครับผม error ง่ายๆผมนะครับผม โอเค อันนี้คือ list เนาะเดี๋ยวเราก๊อปมาอีก 1 2 3 อีก3บล็อกนะครับเดี๋ยวไปทีละบล็อกอันนี้บล็อกที่2 path เดียวกันเลยนะครับ path เดียวกันเลย path เดียวกันนะครับผม method เดียวกันเนาะสำหรับ read เนาะ read โอเคเปลี่ยน controller เปลี่ยน controller เป็น read สำหรับการ read เนี่ยเราจะต้องส่ง พารามิเตอร์มานิดนึงนะครับผมเรียกว่าใช้งานง่ายๆก็แค่ใส่ slash แล้วก็ colon id ตรงนี้ด้วยนะครับเปลี่ยนในคอมเมนต์แล้วเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับก็จะเป็น slash colon id คือเราจะต้องส่ง ID ของ user มานะครับเขาก็จะไป read user นั้นดูรายละเอียด detail ของ user นั้น ลองไหมเดี๋ยวลองทีละตัวเนาะเดี๋ยวเอาให้เสร็จอีก 2 ตัวนะครับเดี๋ยวลองทีเดียวนะเพราะต้องใช้ Postman ในการ test แล้วนะครับผมหน้าบ้านเรา test ได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้แต่อีก 2 ตัวเนี่ยยากแล้วนะครับผม ต่อไปนะครับผม อัปเดตถูกไหมฮะอัปเดตจะอัปเดตอะไรนะครับผม ก็ต้องส่ง ID มาด้วยนะครับส่ง ID มาด้วยนะครับเหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับเปลี่ยน method เปลี่ยนเป็น put put เปลี่ยน controller ด้วยเป็นอะไรครับ update user ใช้ได้ไหมมี error ไหมเดี๋ยวรู้กันนะครับตัวต่อไปนะครับผม ตัวสุดท้ายของเรา remove remove นะครับผมส่งมาเหมือนกัน เปลี่ยนแต่ method เป็น delete delete เปลี่ยน controller เป็นอะไรครับ remove โอเคใช้งานได้ไหมล่ะ route เราเนี่ยใช้งานได้ไหมล่ะเดี๋ยวผมขอปิดตัว controller ฝั่งซ้ายมือไปเนาะ เดี๋ยวเราดูแต่เฉพาะ route แล้วทีนี้ตัวแรกเราทดสอบไปแล้ว ตัวที่2เนี่ยจะทดสอบ2 3 4เนี่ยจะทดสอบเนี่ย เรียกได้ว่าเดี๋ยวต้องใช้ตัว Robo T เดี๋ยวขอเข้าไปดูในฐานข้อมูลหน่อยนะครับว่ามี user มี ID อะไรนะครับผม อาจจะยังไม่เห็นข้อมูลจริงๆหรอกนะครับเห็นเราทดสอบ endpoint เราก่อนนะครับผม db login เนาะ user ตัวนี้แล้วกัน object id ตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ copy value เอามา search ดูเอามา test ดูมา test ดูนี่ครับ ผมจะใช้ Postman ในการ test นะครับผมเพราะ Postman เนี่ยเขาจะ test ได้ทุก เขาเรียกว่า ทุกอะไรนี่ ไอ้ method ตัวเนี้ยนะครับผม <laughs> โอ้ลืมหมดแล้วนะครับผม เอา Postman Postman โอ้ยไปแล้ว <laughs> ตัวแรกตัวแรก test ใหม่อีกรอบหนึ่ง ผม new มาใหม่ method get path hello list user โอเคถูกต้องนะครับผมตัวที่2 read จริงๆก็ไม่น่าก๊อปใหม่หรอกนะพิมพ์ไปเลยก็ได้นะ เป็นใส่ ID นะครับผมใส่ ID ก็คืองานก๊อปทับไปแล้ว ID คืออะไร ผมขอก๊อปตรงนี้หน่อยก็ขอก๊อป object ID หน่อยซึ่งเราจะต้องส่ง object ID มาให้เขานะครับ เอาแต่ตัวเลขก็พอนะครับผม เอาลอง send ดู เอาลืมเปลี่ยน method นะครับผม เป็น method ก็ get นี่นะ hello read ถูกต้องนะครับผม ถูกต้อง โอ้ยตั้งสติ ตั้งสตินะครับผมตัวที่ 2 ใช้งานได้ hello read user ถูกต้องไหมครับ ตัวต่อไปนะครับผม put path เดิมเลย เปลี่ยน method เป็น put กด send hello update user ตัวต่อไป remove method delete นะครับผมนี่ method delete นะครับ hello remove user โอเคสำหรับ route CRUD ใช้งานได้นะครับผมเดี๋ยวเราจบคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาเขียน controller กันรวดเดียวจบเลย 3-4 ตัวเนี่ยไม่เยอะนะครับไม่เยอะใช้ Mongo เนี่ยง่ายมากๆนะครับผมพอเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปต่อหน้าบ้านกันก็จบ CRUD นะครับง่ายมากๆนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่านะครับจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับทุกท่านนะครับผมโอ้รถมารถมา ผมยังไม่ได้ใส่ middleware นะครับผมยังไม่ได้ใส่ middleware เดี๋ยวเราค่อยใส่นะครับเราจะเช็คเมื่อไรก็ได้นะครับผม middleware เราเขียนไว้หมดแล้วนะครับอยากให้ใครเข้าถึงบ้างเราแค่หยิบมาใส่แค่นั้นเองนะครับผมโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะพูดผิดพูดถูกบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> ต้องขออภัยด้วยคอมเมนต์คุยกันนะครับใครดูมาถึงตรงนี้คอมเมนต์คุยกันนะครับเป็นกำลังใจได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับผมโอเคนะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ